ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะคะ มนุษย์ผู้มีรายได้อย่างเราก็คงหนีไม่พ้นเทศกาลจ่ายภาษีที่กำลังจะเริ่มต้น โดยปกติจะต้องยื่นภาษีก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไป นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่จะต้องเสียภาษีนั้นต้องมีรายได้มากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น บาท เพราะหากหักค่าใช้จ่ายแบบเมาๆ หนึ่งแสน บาท แล้วก็หักค่าลดหย่อนส่วนตัวอีก หกหมื่น บาท เงินได้สุทธิหลังหักรายการต่างๆ จะมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งก็จะเข้าข่ายเสียภาษีในฐานภาษีเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ชบาเลยจะมาอัปเดตว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเราสามารถเอาค่าใช้จ่ายส่วนไหนไปเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้บ้าง เพื่อจะได้เอาไปวางแผนภาษีช่วงปลายปีกันค่ะ ค่าลดหย่อนนั้นคืออะไรเรามารู้จักกันก่อน ค่าลดหย่อนนั้นเป็นสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งที่ทำให้เรานั้นเสียภาษีน้อยลง เมื่อทำตามข้อกำหนดหรือให้เข้าเกณฑ์กับที่รัฐกำหนดไว้ โดยเกณฑ์ที่รัฐกำหนดไว้นั้นจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน แล้วก็ช่วยส่งเสริมประชาชนที่ดูแลตัวเองได้ให้ได้รับภาษีคืนกลับไปบางส่วนอีกด้วย เราไปดูกันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นมีอะไรที่รัฐสนับสนุนบ้าง ชบาจะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ หมวดแรกก็คือหมวดลดหย่อนสำหรับตัวเอง ซึ่งหมวดนี้จะเป็นค่าลดหย่อนที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองนะคะ หรือจากความสัมพันธ์กับคนรอบตัว นั่นก็ได้แก่ค่าลดหย่อนส่วนตัวอยู่ที่ หกหมื่น บาท เป็นอัตราเหมาว่า หนึ่ง คนจะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อปีไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาท โดยรัฐให้ค่าลดหย่อนส่วนนี้เป็นพื้นฐานสำหรับทุกคนที่มีรายได้ สอง ค่าลดหย่อนคู่สมรส หกหมื่น บาทเช่นกัน สำหรับคนที่มีคู่สมรสก็ดูเหมือนจะต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิตนะคะ รัฐก็ให้เพิ่มเป็นอัตราเหมาขั้นต่ำไปอีก หกหมื่น บาท สาม ค่าลดหย่อนบุตรค่ะ สามหมื่น บาทสำหรับคนแรก และก็ตั้งแต่คนที่สองเป็นต้นไปจะได้คนละ หกหมื่น บาท สี่ ค่าลดหย่อนบิดามารดาค่ะ สำหรับคนที่ดูแลบิดามารดาอยู่ ยิ่งบิดามารดาไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ทั้งปีไม่เกิน สามหมื่น บาท แถมอายุเกิน หกสิบ ปีแล้ว ถ้าครบตามเงื่อนไขนี้ ใครที่เลี้ยงดูบิดามารดาก็จะได้รับค่าลดหย่อนไปเลย สามหมื่น บาทนะคะ แต่ต้องบอกบรรดาลูกๆทั้งหลายนะคะ ว่าถ้ามีพี่น้องหลายคนก็ใช้สิทธิ์ได้คนเดียว ถ้าปีนี้เราใช้สิทธิ์ไปแล้ว ปีหน้าเราก็ให้สิทธิ์น้องหรือพี่ของเราแทนบ้างก็ได้นะคะ ห้า ค่าลดหย่อนผู้พิการหรือทุพพลภาพค่ะ หกหมื่น บาทต่อคนสำหรับผู้ที่มีจิตใจที่ดีดูแลคนพิการหรือทุพพลภาพ รัฐช่วยเหลือค่าลดหย่อนรายได้ ได้คนละ หกหมื่น บาทต่อปีค่ะ และ หก ค่าฝากครรภ์แล้วก็ทำคลอด ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการฝากครรภ์และทำคลอด สามารถนำมาลดหย่อนได้ แต่ลดได้เฉพาะส่วนที่จ่ายจริง และก็ไม่เกินท้องละ หกหมื่น บาทเท่านั้น หมวดที่สองค่ะเป็นหมวดประกันสำหรับลดหย่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐให้การสนับสนุนให้กับคนไทยที่มีการแบ่งเบาบริหารความเสี่ยงด้วยตัวเองนะคะ คนที่ซื้อประกันก็จะได้สิทธิ์ลดหย่อนไป โดยประกันที่สามารถลดหย่อนได้นั้นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือประกันชีวิตทั่วไปแล้วก็ประกันสะสมทรัพย์ค่ะ สูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทหรือตามที่จ่ายจริง ใครที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นรายได้หลักให้กับที่บ้านประกันชีวิตนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก หรือหากเลือกประกันสะสมทรัพย์ นอกจากจะได้รับความคุ้มครองแล้ว ยังเป็นการ force saving นะคะ อาจทำให้เรานั้นมีเงินเก็บก้อนโตในอนาคตอีกด้วย สอง ประกันสุขภาพของบิดามารดาค่ะ ลดหย่อนได้ตามจริง สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสาม ประกันสุขภาพตัวเองค่ะ สูงสุดนั้นได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท และเมื่อรวมกับประกันชีวิตทั่วไปในข้อหนึ่งแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ หมวดที่สาม เป็นหมวดการเกษียณอายุค่ะ รัฐสนับสนุนให้เราลงทุนในสิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นหลักประกันในอนาคตว่าเราจะมีเงินก้อนใหญ่ที่จะใช้ดูแลตัวเองเมื่อเกษียณอายุ โดยการลงทุนเพื่อการเกษียณนั้นเมื่อรวมกันกับประกันชีวิตแบบบำนาญต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ส่วนที่เกินจะไม่ได้รับการลดหย่อน ยกเว้นเงินประกันสังคมที่จะไม่นับรวมอยู่ในเงินก้อน ห้าแสน บาทนี้ อย่างแรกนะคะ ประกันชีวิตแบบบำนาญสูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็ต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ด้วย อย่างที่สองเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือจะเป็นกองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน ลดหย่อนได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สาม กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ สูงสุดได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่เมื่อรวมกับหมวดอื่นๆ ในการลงทุนเพื่อการเกษียณแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ และ สี่ กองทุนการออมแห่งชาติ กอช ค่ะ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปี แล้วก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทเมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆ และ ห้า ค่ะ กองทุนรวมเพื่อการออม เอส เอส เอฟ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และก็เมื่อรวมกับหมวดการลงทุนเพื่อการเกษียณจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ และสุดท้ายก็คือ ซึ่งจะลดหย่อนตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน เก้าพัน บาทต่อปีนะคะในหมวดนี้ชบาขอย้ำนะคะ เมื่อรวมกันที่ข้อหนึ่งจนถึงข้อห้าแล้ว ต้องรวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ หมวดที่สี่ มาตรการของรัฐสำหรับค่าลดหย่อนภาษี ในแต่ละปีนั้นรัฐบาลจะมีมาตรการส่งเสริมเพิ่มเติมในการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องต่างๆ โดยค่าใช้จ่ายในเรื่องที่กำหนดนั้นจะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ เช่นในปีนี้ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า มาตรการที่นำมาลดหย่อนภาษีได้ นั่นก็คืออย่างแรกดอกเบี้ยที่อยู่อาศัยค่ะ สูงสุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ซึ่งเมื่อเราซื้อบ้านหรือคอนโดด้วยการผ่อนนั้น เราสามารถนำดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับธนาคารมาลดหย่อนได้ โดยสามารถลดได้เฉพาะส่วนที่เป็นดอกเบี้ยเท่านั้นนะคะ ไม่รวมเงินต้น ธนาคารจะมีใบสรุปส่งมาให้กับเราทุกปีเพื่อนำหลักฐานไปยื่นกับสรรพากรค่ะ ข้อที่สองค่ะ เป็นโครงการช็อปดีมีคืน โครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่ใช้จ่ายเงินสำหรับค่าซื้อสินค้าหรือค่าใช้บริการให้กับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และผู้ประกอบกิจการขายหนังสือรวมถึง อีบุ๊ก และสินค้า โอท็อป ภายในประเทศสามารถใช้เป็นค่าลดหย่อนได้ตามจริงค่ะ สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาท โดยหากซื้อสินค้าและบริการแล้ว แล้วได้รับส่วนลดให้ลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงหลังหักส่วนลดแล้วนะคะ ข้อสามค่ะ เงินลงทุนธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ โดยคนที่ลงหุ้นหรือลงทุนในธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สามารถนำเงินลงทุนนั้นไปเป็นค่าลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง สูงสุดปีละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผู้ที่จะนำเงินจำนวนนี้ไปลดหย่อนภาษีจะต้องเป็นผู้ที่จ่ายเงินเพื่อจัดตั้ง หรือเพื่อเพิ่มทุนของธุรกิจที่เป็นบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลของไทย ได้รับการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ตามพรบส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต้องแจ้งความประสงค์ต่ออธิบดีกรมสรรพากรแล้วด้วยนะคะ หมวดที่ห้าค่ะ เป็นหมวดเงินบริจาค สำหรับใครที่อยากบริจาคก็สามารถนำมาลดหย่อนได้ โดยการบริจาคที่สามารถนำมาลดหย่อนได้นั้นมีสามแบบ แบบแรกเป็นการบริจาคทั่วไปนะคะ สูงสุดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หลังหักค่าลดหย่อนแล้ว แบบที่สองจะเป็นบริจาคเพื่อการศึกษา เพื่อกีฬา เพื่อพัฒนาสังคม และบริจาคในโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ โดยการบริจาคประเภทนี้จะได้สิทธิสองเท่า แต่คำนวณแล้วต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หลังหักค่าลดหย่อนนะคะ และสามค่ะ เงินบริจาคพรรคการเมือง สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เราสามารถบริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง โดยเงินส่วนนี้สามารถนำมาลดหย่อนได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับค่าลดหย่อนภาษี ใครมีรายจ่ายส่วนไหนที่นำมาหักลดหย่อนภาษีได้ อย่าลืมเก็บรวบรวมเอกสารมาให้ครบนะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้อย่างถูกต้องครบถ้วน แต่สำหรับใครที่สงสัยหรือไม่แน่ใจเรื่องการคำนวณภาษี หรือค่าลดหย่อนต่างๆ แนะนำว่าสามารถโทรไปปรึกษาได้ที่ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง หรือสรรพากรในพื้นที่เขตได้เลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ